ช่วงนี้ท่านดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องนี้ นะครับกลุ่มแก๊งกวนเมืองของเรา นะฮะเชียงใหม่ทุกจังหวัดลำพูนเชียงรายเรามีบัญชี แก๊งอยู่ นะครับบัญชีแก๊งอยู่ก็ขออย่าได้ออกมานะครับรวมตัวหรือก่อเหตุ ตำรวจมีรายชื่ออยู่ทุกคน นะครับหากมากระทำความผิดเนี่ย เราไม่จับกุมเฉพาะตัวเด็กเองเราจะตามไปดำเนินคดีถึงผู้ปกครองถึงที่บ้านทุกรายนะครับผมกำชับว่ากรณีมีกลุ่มแก๊งเด็กวัยรุ่นมากวนเมือง ผมจะใช้มาตรการบุกบ้านทุกหลัง ทุกคนในแก๊งนั้นนะครับหนึ่งก็คือทำบัญชีแก๊งสองก็จะต้อง ไปบุกบ้านทุกคนนะครับ
ท่านอีกคำถามนะครับ ช่วงเทศกาลต่างๆมันจะมีแก๊งกรีดกระเป๋าหรือชาวต่างชาติที่เข้ามาในช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะมีตรงนี้จะมีการ
มีก็เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเลยในเชียงใหม่เนี่ยแต่ก็ได้กำชับไว้ว่าให้ตำรวจทั้งสายตรวจทั้งชุดนอกเครื่องแบบนะครับรวมตลอดถึงกล้องวงจรปิดทั้งหลายที่เรามีนะครับก็พยายาม ดูแลนะครับในเรื่อง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวถ้าเกิดมีก็ไม่รอดนะฮะไม่มีทางรอด ยิ่งโดยเฉพาะกรีดกระเป๋านี่นะเห็นหมดนะฮะเห็นตั้งแต่ออกจากบ้านจนกระทั่งกลับบ้านนะครับไปไม่รอด ภัยนะครับให้ระดมกำลังผมปล่อยแถวระดมไปแล้วนะครับเรื่อง การจราจร ผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนขาเข้าขาออกในทุกเส้นทางนะครับเรื่องการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับขออย่าให้มีนะครับแล้วก็นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในเรื่องประทัดกับโคมไฟซึ่งเป็นประเพณี การปล่อยโคมของภาคเหนือมานานนะครับแต่ว่ามันก็จะกระทบ กับ เรื่องเครื่องบินนะฮะกับเรื่อง เพลิงไหม้นะครับท่านก็เลยออก คำสั่งจังหวัดนะครับเรื่องการจำหน่ายและก็การลอยกระทงในเขตเทศบาลนะครับเราก็ทำตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับว่าฝากกำชับนะครับการจำหน่ายโคมลอยจำหน่ายประทัด โดยเฉพาะประทัดยักษ์ในเขต ในพื้นที่นะฮะแล้วก็การจุดประทัดยักษ์ การปล่อยโคมลอยในเขตเทศบาลเมืองก็ขออย่าให้มีนะครับส่วนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ บางทีที่ผมเคยได้เรียนไว้บางที ไป เตรียมความพร้อม นะฮะในแพ็กเกจต่างๆที่จะมาเชียงใหม่เพื่อที่จะมามีแพ็กเกจในการ ปล่อยโคมลอยนะครับก็ขอให้ฝากช่วยกันเตือนด้วยว่า ในจังหวัดเชียงใหม่ท่านว่าออกคำสั่งจังหวัดมาแล้วว่าการโคมลอยนี้ให้ไปปล่อยได้นอกเมืองนะครับในเมืองเนี่ยทั้งห้ามขายแล้วก็ห้ามปล่อยนะครับถ้าเกิดว่า มีการกระทำความผิดก็ตำรวจก็จะขายเนี่ยจับเลย แต่ว่าปล่อยเงี้ยกับนักท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมีการเตือนก่อน ถ้าเกิดเตือนไม่ฟังก็จะจับกุม ครับ